ShiroUtsuri ครับ เตรียมตัวนะครับ พร้อมที่จะเดินทางไปร่วมงานประกวด งานประมงน้อมเกล้านะครับ 18-19 มิยอ 65 ที่จะถึงนี้นะครับ ปลาตัวนี้หลายท่านอาจจะมองว่า ลวดลายบ้านๆพื้นๆนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมองว่าเขามีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวพอสมควรนะครับ แต่ความโดดเด่นของเขาเนี่ยที่ได้รับเลือกเพื่อส่งออกงานนี้นะครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวที่มีความขาวนะครับ เขาขาวลักษณะแบบขาวแป้งเลยนะครับ ขาวมากนะครับ ขาวแป้งขาวหิมะเลย แล้วมีความมันเงาในตัว รวมไปถึงคุณภาพดำนะครับ ซึ่งตัดกับขาวในดำก็เป็นน้องๆหมึกจีนเลยนะฮะดำเนี่ย เข้มเงามากๆนะครับ ถ้าใครได้เห็นตัวจริงตัวนี้จะชอบคนเลยนะ หลายท่านมาแล้วก็ได้ชื่นชมนะครับ เจอกันวันที่ 18-19 นะครับ ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ Rayong Koi Fish Farm ครับ ขอบคุณครับ